ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วครับ กับเราครับผม SATOPOWER Team วันนี้จะมาแนะนำตัวนี้เลยครับ นี่เลยตัวข้างๆผม เป็นตัวอินเวอร์เตอร์ไฮบริด ห้าพัน วัตต์นะครับ หรือว่า ห้า กิโลวัตต์ โดยฝั่งทางด้านเข้าเนี่ย ฝั่งแผงนะครับเขารับได้ ห้าพัน วัตต์ แล้วก็ฝั่งฝั่งออกก็คือออกที่ สี่พัน วัตต์นะครับ เอ ซี ก็มีลูกค้าครับมาให้เราทำซึ่งประกอบเป็นตู้สำเร็จเลย ปกติเราจะทำเป็นอินเวอร์เตอร์ตัวหนึ่งถูกไหมครับ แล้วก็เราจะแยกเป็นเขาเรียกว่า combiner box combiner box แยกต่างหาก แต่ลูกค้าไม่เห็นลูกค้าว่าผมต้องการแบบเอามารวมกันเลย เราก็เลยทำการเอ่อเอามาประกอบตู้รวมเลยเบ็ดเสร็จ ซึ่งโจทย์ก็คือลูกค้าเอาไปใช้กับโหลดแสงสว่างหรือแหล่งจ่ายสองเบรกเกอร์ แล้วเราก็ต่อให้แยกเรียบร้อยแล้วโดยการผ่าน timer เดี๋ยววันนี้ประกอบตู้เสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวผมจะมาทดลองตู้ให้ดูว่าการใช้งานเป็นแบบไหนแล้วก็ test ทดสอบตู้ไปด้วยนะครับเอาอย่างแรกเลยนี่ครับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ครับของยี่ห้อ Suer ครับผมตัวสีเหลืองเป็น charger MPPT นะครับอินเวอร์เตอร์ pure sine ซึ่งตัวนี้ ห้า ห้า กิโลวัตต์ แล้วก็รองรับแบตเตอรี่ที่ สี่สิบแปด โวลต์
ที่ของสนามอ่ะ
ต้องใช้แบตเตอรี่ สองร้อย แอมป์อย่างน้อยตาม recommend manual นะครับ ซึ่งตอนนี้ครับดูได้เลยเราต่อแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้ว สี่ ลูกออกเป็น สี่สิบแปด โวลต์นะครับ แล้วก็มาแช่รอไว้ที่เบรกเกอร์ตัวนี้แล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ชุดนี้เราลากแผงโซลาร์เซลล์ แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยวิ่งสายมาแล้ว รอแล้ว รอที่เครื่องแล้ว
มีใครบัตรสูงกว่านี้ไหม
เสร็จแล้วโหลดเราต่อผ่านหลอดไฟสองหลอด โซนตัวนี้จะมีสองโซนนะครับ ตามลูกค้าตามลูกค้าต้องการก็คือโซนหนึ่งโซนสองเราต่อหลอดไฟสีขาวกับสีส้มไว้ เดี๋ยวผมจะเริ่มจาก on inverter hybrid ก่อนนะครับ ว่าเครื่องเครื่องตัวนี้จะจะเป็นยังไงแล้วก็จะ test ฟังก์ชันการสวิตช์แหล่งจ่าย อย่างเช่นแหล่งจ่ายแรกหมดก็ไปเป็นแหล่งจ่ายที่สอง ดูการกระพริบการ switching ว่ามันรวดเร็วขนาดไหน อย่างแรกผม on แบตเตอรี่ก่อนเพื่อเป็นไฟเลี้ยงเครื่องนะครับอ่าแบต on โอเค แล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีสวิตช์ของเครื่องต้องเปิดสวิตช์ด้วยบางคน on แบตแล้วไม่ติดต้องมีสวิตช์แดงๆอยู่ใต้เครื่อง โอเค มาแล้วครับปึ๊บรอเครื่อง reboot สักพักหนึ่งนะครับจะร้องแล้วก็มีขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับ ขึ้นหน้าต่างมาพัดลมติดตัวก็จะ reboot เหมือนเราเปิดคอมพิวเตอร์ก็ต้องมี reboot เครื่องก่อน ตอนนี้เมื่อกี้แบตเตอรี่มาตอนนี้มีระบบอินเวอร์เตอร์ทำงานและจ่ายโหลดได้แล้ว ก็คือดึงจากแบตเตอรี่จ่ายไปเลยนะครับ ต่อไปผมจะ on แผงโซลาร์เซลล์แผงโซลาร์เซลล์ที่เข้ามารอตรงนี้ผม on แผงโซลาร์เซลล์ครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้ดูตรงนี้ว่าแผงโซลาร์เซลล์จะมีรูปแผงโซลาร์เซลล์ขึ้น อ่าเครื่องร้องครับ รับ input มาแล้ว เครื่องอ่านแล้วว่ามีแผงโซลาร์เซลล์มารอ แต่ยังไม่ทำการจ่าย เครื่องก็รู้เลยว่ามีโวลต์มารอ ก็รูปขึ้นรูปโซลาร์เซลล์ สักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะเครื่องจะประมวลผลนี่ครับ ต่ออินเวอร์เตอร์ แล้วก็ connect ลงแบตเตอรี่ชาร์จเรียบร้อย นะครับ อันนี้คือใน part ของ off grid อินเวอร์เตอร์ตัวนี้คืออินเวอร์เตอร์ไฮบริดนะครับ ตอนนี้ใน part ของ off grid เนี่ย เสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะเอา เอ่อ การไฟฟ้าเข้านะครับ ซึ่งตัวเนี้ย ตั้งต้นเนี่ยเขาตั้งเป็นการไฟฟ้าเข้าเป็น priority แรกหรือว่าใช้การไฟฟ้าก่อน แต่เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะใช้โซลาร์เซลล์ก่อน โซลาร์เซลล์หมดแบตหมดก็ไปใช้การไฟฟ้าได้ แต่ตอนเนี้ยเครื่องที่เป็น default หรือว่าตั้งมาตั้งแต่แรกเริ่ม ก็คือการไฟฟ้าเข้า โอเค โยกการไฟฟ้าเข้ามารอมีลูก แต่ยังไม่ sync รอสักแป๊บหนึ่ง ก็จะจ่ายไปที่โหลดดูที่รูปหน้าจอได้ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้คือเอ่อการไฟฟ้า การไฟฟ้ามา ซึ่งเครื่องเนี้ยตอนนี้เขาปรับเป็นการไฟฟ้าเป็น priority แรก ก็คือเรียกการไฟฟ้าเป็นอันดับหนึ่ง ถ้ามีการไฟฟ้าก็ใช้การไฟฟ้าก่อน การไฟฟ้าวิ่งเข้ามาแล้วไปจ่ายโหลด ตอนนี้ ตามรูปเลย เสร็จแล้วก็มีชาร์จแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ต่อไปเป็นทดสอบฟังก์ชันนะครับ ผมจะ on breaker ของฟังก์ชันโดยเบรกเกอร์ตัวนี้จะเป็นของโซนหนึ่ง โซนสอง แล้วก็เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์โซนหนึ่งอันนี้เป็นเบรกเกอร์โซนสอง เสร็จแล้วอันนี้เป็น timer ของโซนหนึ่ง timer ของโซนสอง กรณีเราตั้งเปิดโหลดเครื่องใช้ไฟฟ้า เช่นหลอดไฟแสงสว่างหรือว่าปั๊มน้ำอะไรก็ได้ แล้วแต่ท่านตั้งเป็นชั่วโมง เช่นให้เปิดกี่โมงของวัน หรือว่าให้เปิดยังไงก็ได้ ก็มาตั้งผ่าน timer ตัวนี้ ซึ่งเราได้ wiring ไว้หมดแล้ว อ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดโซนหนึ่งก่อน โซนหนึ่งก่อน แต่ว่าด้วยความที่เราตั้งเวลาไว้แล้ว ผมต้องมากด timer ตัวนี้ สามารถเปิดเป็นโหมด manual คือกดแล้วติดเลย ได้ อ่า นี่ครับ ติดแล้ว เรียบร้อย ต่อไปโซนสองผมยกเบรกเกอร์ขึ้น เหมือนเดิม ต้องมาตั้งกดกรณีเรา test นะครับ แต่ถ้าตั้งอัตโนมัติเราก็ไม่ต้องมากด อ่า นี่ครับ ติดแล้วเรียบร้อย นะครับ ซึ่งตอนนี้ ผมตั้งเป็นหลอดไฟติดแล้วทั้งคู่ เดี๋ยวผมจะลอง off เบรกเกอร์การไฟฟ้า นะครับ เพื่อให้เขาสวิตช์มาใช้ฝั่งแบตเตอรี่ของโซลาร์เซลล์ดูว่ามันสวิตช์เร็วหรือว่าหลอดไฟกระพริบแค่ไหน ดูไว้นะครับ ตอนนี้สมมุติว่าเราใช้ใช้อยู่แล้วไฟฟ้าดับ ทันไหมครับเมื่อกี้หลอดไฟกระพริบนิดเดียวครับถ้าไม่สังเกตมันจะมองไม่เห็น นะครับอ่าเดี๋ยวผมยกเบรกเกอร์หลอดไฟมาสมมติว่าอ่าไฟมาไฟการไฟฟ้ามา ยังไม่จ่ายครับ นี่ตึ๊บนิดเดียวเองเห็นไหมครับ โอเค ก็ อันนี้แหละครับที่เป็น อินเวอร์เตอร์ไฮบริด ที่ลูกค้าสั่งเข้ามานะครับ แล้วก็ความสามารถพิเศษของตัวนี้คือสามารถต่อขนานได้หกตัว แล้วก็สามารถต่อเป็นสามเฟสได้ นะครับ ต่อเป็นสามเฟสได้หาหาได้หาได้ถ้าถามในท้องตลาดหาได้น้อยมาก ที่เอาอินเวอร์เตอร์ single phase แล้วมาขนานกันให้เป็นสามเฟส นะครับ เป็นไฮบริดอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ผมว่าผมแนะนำเลย ก็ อย่างอื่นมีอะไรเพิ่มเติมไหม ก็ ประมาณนี้ครับ ก็จะมี หนึ่ง เค สาม เค สี่ เค ห้า เค ทางร้านเราก็มีจัดจำหน่ายร้าน ซาโต้ Power นะครับ อยู่ที่บ้านหม้อเขตพระนคร ครับ ก็ใครสนใจก็ ติดต่อมาตามท้ายคลิปได้นะครับ สอบถามราคาอัปเดตราคากันได้ครับ สำหรับวันนี้ก็ อีกนิดนึงครับ ผมลืมไปก็คือ อินเวอร์เตอร์ไฮบริดตัวนี้เดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งซึ่งแนะนำวิธีการตั้งค่านะครับ ซึ่งลูกเล่นมันมีมากมาย เดี๋ยวค่อยไปพูดในอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน ฝากทิ้งท้ายไว้คลิปนี้แล้วกันนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ